ดอกไม้นะคะเป็นโครงสร้างสืบพันธุ์ของพืช โดยองค์ประกอบของดอกไม้นะคะมีทั้งหมด สี่ ส่วน ได้แก่กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย ตรงปลายของเกสรเพศผู้เป็นโครงสร้างที่ชื่อว่าแอนเทอร์ ภายในแอนเทอร์จะมีการบรรจุพอลเลนหรือว่าละอองเรณูอยู่ เมื่อแอนเทอร์แก่มันจะมีการแตกออก พอลเลนที่อยู่ข้างในก็จะมีการกระจายและไปตกอยู่บนยอดเกสรเพศเมียค่ะ ในการทดลองวันนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สอง ตอน ตอนแรกเราจะใช้กล้องจุลทรรศน์เพื่อศึกษารูปร่างโครงสร้างภายนอกของพอลเลนหรือเรณูนะคะ จากดอกไม้ที่เราเก็บได้บริเวณโรงเรียน ตอนที่สองเราจะกระตุ้นให้เกิดการงอกของหลอดเรณูหรือพอลเลนทิว
ในการศึกษารูปร่างและโครงสร้างของพอลเลนมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นแรกใช้ฟอร์เซปคีบแอนเทอร์หรืออับเรณูวางบนสไลด์ จากนั้นหยดน้ำกลั่นและใช้เข็มเขี่ยตีให้แอนเทอร์แตกออก เพื่อให้พอลเลนที่อยู่ข้างในออกมาลอยอยู่บนสไลด์ ใช้ฟอร์เซปคีบแอนเทอร์ออก จากนั้นปิดกระจกปิดสไลด์ ซับน้ำส่วนเกินออกด้วยทิชชู่อย่างเบามือ นำสไลด์นี้ไปศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง และนี่คือรูปร่างของพอลเลนของดอกอินทนิลบก ดอกไม้ที่ครูใช้ในการศึกษาวันนี้ค่ะ ในธรรมชาติเมื่อดอกไม้เจริญเต็มที่ แอนเทอร์จะแตกออกทำให้พอลเลนกระจายตัวและไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย ซึ่งจะมีสารเคมีที่กระตุ้นการงอกของพอลเลนทิว ดังนั้นหากต้องการศึกษาการงอกของพอลเลนทิวในห้องทดลอง เราจะเลียนแบบให้เหมือนกับกระบวนการนี้ในธรรมชาติ โดยการใช้สารละลายที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับยอดเกสรเพศเมีย ประกอบด้วยน้ำตาลซูโครส แคลเซียมไนเตรต และกรดบอริกค่ะ ในการศึกษาการงอกของพอลเลนทิว มีขั้นตอนและกระบวนการเหมือนกับการศึกษารูปร่างของพอลเลนเกือบทุกประการเลยค่ะ แต่เราจะใช้การหยดสารละลายกระตุ้นการงอกแทนการใช้น้ำกลั่น และนำสไลด์ไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ สังเกตและบันทึกการเปลี่ยนแปลงทุกๆ สิบห้า นาที เป็นเวลาทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า นาทีค่ะ
ค่ะจากการศึกษารูปร่างของพอลเลนนะคะเราก็จะเห็นว่าพอลเลนเนี่ยมีรูปร่างแล้วก็พื้นผิวที่หลากหลายครูอยากให้นักเรียนเนี่ยสังเกตไม่ว่าจะเป็นรูปร่างแล้วก็พื้นผิวที่มีความพิเศษของพอลเลนแต่ละชนิดนะคะและจดข้อสังเกตนี้ลงในใบงานให้ครบถ้วนอย่าลืมนะคะ